นั่งนั่งเล่นเลยนั่งเล่นมานั่งเล่นมา
ท่านผู้ว่าจะแต่งตั้งเลยนะ
อ๋อใกล้แล้ว
เอาสวัสดีครับอาจารย์ฮะ
สวัสดีครับวันนี้ก็ประชุมนะครับก็
ทำ
จริงแล้วตอนนี้เรื่องน้ำท่วมก็ดำเนินต่อไปเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะมันจะมีปัญหาหน่อยแต่ว่าก็วันนี้มาประชุมเรื่องต่อไปเรื่องหลักคือเรื่องจราจร
อ่ะ
แล้วเราเองก็อย่างที่บอกว่าจริงแล้วจราจรในกรุงเทพเนี่ยกรุง กรุงเทพมหานครมี มีเป็นหนึ่งในหลายๆหน่วยงานเขาบอกมีสามสิบเจ็ดหน่วยงานเลยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจราจร แล้วหน่วยงานหลักที่สำคัญคือตำรวจนะคือตำรวจตำรวจนครบาลนะ แล้วก็จริงแล้วเราได้คุยกับท่านพลตำรวจตรีธีรสรรเนี่ยมาหลายรอบแล้วตั้งแต่เข้ามาใหม่ๆเลยได้ไปเยี่ยมที่บกศูนย์สองที่ตรงแถววิภาวดีซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการการจราจรแล้วก็หารือกันมาต่อเนื่องนี้คงจะ เริ่มมีผลเป็นรูปธรรมแล้วว่าอันแรกที่จะทำก็คือเรื่องการใช้เทคโนโลยีเข้ามากำกับเรื่องสัญญาณไฟจราจรซึ่งเนี้ยเราก็มีการตั้งคือมันต้องศึกษาละเอียดนิดนึงเพราะว่ามันเป็นภาพรวมที่ต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้หลายด้าน แล้วก็จะมีการทำแต่งงบประมาณมาเพื่อศึกษาแล้วก็ตั้งคณะทำงานร่วมกัน ระหว่างกทมกับกรุงเทพมหานครในการเอาระบบเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้บริหารจัดการสัญญาณไฟจราจรเพราะปัจจุบันเนี่ยมันต่างคนต่างกดแยกนี้คนนี้กดแยกนี้คนนี้กดบางทีก็เหมือนว่าไม่ได้เห็นภาพรวมไงนี่เอาเทคโนโลยีมาใช้ก็จะดีขึ้นใช้ระบบเรียกว่า ไอ ที เอ็ม เอส Intelligent Traffic Management System นะครับซึ่งเดี๋ยวเราตั้งคณะทำงานร่วมกันละแล้วก็คงทำให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มีการลงทุนอุปกรณ์ต่างเพิ่มก็มีหลายรูปแบบเช่นคิดว่าจะเอา มีอาจจะเอาหน่วยงานของรัฐมาเป็นผู้ ประกอบการไหมหรือว่าอาจจะใช้ตรงนี้ในการ ปรับ ผู้ผิดจราจรและเอารายได้จากค่าปรับเนี่ยมาไฟแนนซ์หรือว่ามาเป็นเงินทุนในการทำระบบซึ่งในต่างประเทศก็ทำกัน ซึ่งนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาในระยะกลางกับระยะยาวนะซึ่งเราก็ได้เริ่มดำเนินการละในนี้อยู่ในนโยบายแล้วด้วยเรื่องเอา ไอ ที เอ็ม เอส มาช่วยทางพลตำรวจตรีเจสันกับทีมงานก็ก็เข้มแข็งมากแล้วก็เอาจริงเอาจังนะครับมีท่านแนะนำทีมงานหน่อยพี่เจสัน พวกเราท่าน
ครับก็
คนคนครับ
เอ่ออาจารย์ผมก็พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ท่านก็เป็นผู้การผู้ผู้การจราจรมาก่อนก็รู้เรื่องจราจรกรุงเทพเหมือนกับดูฝ่ามือตัวเองเลย นะแล้วก็ท่าน
ผมพลตำรวจตรีสุวิชาจินดาคำผู้บังคับการตำรวจจราจรครับ
อ่าอันนี้แหละอันนี้แหละพวกเรา
ผู้บังคับการนะครับ
คนที่ดูแลจราจรไม่ใช่พวกเรานะครับแล้วก็มีทีมงานที่ภูเก็ต
ครับ
พันตำรวจเอกสุกิจ อดุลเลิศถวิลครับ รองผู้บังคับการตำรวจจราจรครับ
อ๋อครับ
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจเอกจามร นวลพันธ์ผู้กำกับหนึ่งกองบังคับการตำรวจจราจรครับ
ครับงั้นก็อันนี้ก็คือทีมงานที่เราได้หารือมาตลอดนะก็แต่ว่าอย่างที่เรียนมันก็ไม่ได้ง่ายนะมีหลายหน่วยงานนี่ระยะต่อไปเนี่ยเราก็เรานี่เราทำการพลอต จุดที่มีปัญหาแล้วผมว่าอันนึงของจราจรในกรุงเทพคือมันเกิดจุดฝืดอ่ะคือคนมีการทำผิดจราจรเช่นจอด ส่งของจอดแบบห้ามจอด แล้วพอมันจอดจุดหนึ่งเนี่ยมันทำให้เกิดการจราจรติดขัดยาวต่อเนื่องเลย แล้วก็จะติดพันกันทั้งเมืองเลย ซึ่งไอ้เรื่องจุดจอดจุดทำผิดกฎจราจรเนี่ยเราได้มีการใช้ข้อมูลต่างๆนะท่านพลตำรวจตรีสารก็ได้รวบรวมข้อมูลมาให้ แล้วเราส่งมาที่ส่วนกลางอะไรกันทางดรจุ๊บแล้วจุ๊บอ่าพวกเราทักทายแต่ดรจุ๊บ
สวัสดีครับ
ก็เป็นอันนี้ก็เป็นเจ้าพ่อแท็กซี่ฟองดูนะ ก็คือมีประชาชนแจ้ง จุดที่จอดผิดเยอะไหมดรจุ๊บ
เยอะมากครับ จุดติดขัดปัญหาจราจรก็จอด รถไปจอดผิดผิดกฎหมายเนี่ยประมาณ เก้าพัน กว่าจุดตั้งแต่รับเรื่องมานะครับ
อ๋อใช่อันนี้จะ
รับเรื่องมาใช้เวลาเท่าไหร่แล้วครับ
อะไรนะครับ
ตั้งแต่รับเรื่องมานี่
ตั้งแต่สองเดือนที่ผ่านมา
อ๋อสองเดือนเก้าพันเรื่อง
ใช่
ครับ
งั้นจุดพวกนี้แหละเดี๋ยวเราคือเพราะนั้น ต่อไปเราก็จะให้แต่ละเขตนะคือเรามีห้าสิบเขต แต่ละเขตอาจจะมีหลายสนอยู่นะเพราะว่าสนกับเขตแบ่งไม่เหมือนกัน ก็จะให้แต่ละเขตเนี่ยเอาจุดพวกนี้ไป แล้วก็ทำแผนร่วมกันระหว่างตำรวจกับเจ้าที่ของกทมเทศกิจในการลงไปดูแลกำกับจุดที่มีปัญหาพวกนี้แหละ เอาจริงเอาจังเลย ทั้งในแง่ของจุดห้ามจอดทำผิดกฎจราจร ถ้าผิดล็อกล้อเอาเทศกิจกดดันอาสาสมัครจราจรกดดันห้าม ห้ามจอดผิดกฎหมายเพื่อให้การจราจรมันไหลลื่นขึ้นนะก็เดี๋ยวจุดต่างๆเราจะกำหนดแล้วอาทิตย์หน้าก็จะให้แต่ละเขตประชุมห้าสิบเขตร่วมมือกันแล้วทำแผนขึ้นมา ที่ว่าเราจะเริ่มรณรงค์ได้ต้นเดือนต้นเดือนหน้าเนี่ยจะเอาจะลุยพร้อมกันทั้งห้าสิบเขต จุดที่มีปัญหาการจราจรต้องเอาให้มันไหลโฟลว์ให้ได้เลยกันก็จะมีการรณรงค์เรื่องวินัยจราจรพร้อมกันไปนะครับก็คือพยายามจะให้จิตสำนึกอ่ะส่วนหนึ่งก็คือเรื่อง hard power เอากฎหมายบังคับล็อกล้อเจ้าที่กดดันไม่ให้จอดจุดที่เกิดปัญหาติดขัดสะสมนะตามที่จอดส่งของจอดอะไรกันเนี่ยซึ่งประชาชนรายงานมาอีกอย่างหนึ่งคือใช้ซอฟต์พาวเวอร์ว่ารณรงค์ด้วยคือผมว่าจราจรปัญหาส่วนหนึ่งก็มาจากผู้ใช้รถใช้ถนนก็ต้องช่วยกันรณรงค์อาจจะมีมาตรการต่างๆเช่นห้างสรรพสินค้าจะมีที่จอดรถที่เอารถสาธารณะเข้าไปจอดด้านในแท็กซี่ไม่มาจอดรอด้านนอกละผลักไปจอดด้านในก็มีหลายหลายห้างที่ทำได้ดีแต่หลายห้างยังปล่อยให้รถจอดอยู่เลนด้านนอกเลนหนึ่งเนี่ยนั้นผลักเข้าไปให้รถใช้รถสาธารณะมากขึ้นมีการรณรงค์อาจจะมีจุดที่ให้แท็กซี่จอดรอผู้โดยสารไม่ต้องมาวิ่งอยู่บนท้องถนน นั้นเดือนหน้าจะเราก็จะลุยเรื่องการจราจรให้เข้มข้นขึ้นนะก็ต้องขอบคุณทางตำรวจจราจรท่านท่านเจสันที่เอาจริงเอาจังเรื่องนี้มาตลอดนะครับแล้วก็ นะก็คงต้องช่วยกันนะครับก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะท่านพี่โจ้มีอะไรไหมท่านโมเอกอดีตเป็นหัวหน้าทีมนี่ก็เป็น ทีมตรวจตรวจผับตรวจสถานบริการนะตอนนี้ก็จะมาตรวจจราจรต่อใช้งานตำรวจหนักนะแต่ว่าพี่เขาเก่งอ่ะเขาเอาจริงเอาจังมากนะครับ
ขอบคุณครับ ก็ ยังตรวจยังไม่เสร็จนะครับ ท่านผู้ว่าให้เวลามาเดือนหนึ่ง แต่ว่า ผู้ประกอบการให้ความร่วมมือดีมากนะครับ เรื่องของกายภาพปรับปรุงเรื่องของทางหนีไฟ เปลี่ยนเครื่องดับเพลิงใหม่นะครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็อันไหนที่ใช้ไม่ได้ก็ซื้อเครื่องดับเพลิงขาดตลาดเลยล่ะตอนนี้นะครับแล้วก็ป้ายไฟต่างๆก็เดี๋ยวรีบตรวจเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูเรื่องของจราจรต่อครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ แล้วก็เตรียมรับมือการเปิดเมืองจากโควิดนะสถานการณ์ดีขึ้นผมว่าเมืองก็จะคึกคักเศรษฐกิจกลับมานักท่องเที่ยวกลับมา นั้นเรื่องการจราจรเรื่องความปลอดภัยในเรื่อง สถานบริการก็เป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการแต่ต้องเราวิศนุก็ลุยเรื่องจราจร เต็มที่นะครับผมว่าอันนี้ก็คงเห็นเป็นรูปธรรมเดี๋ยวเราจะมีแผนแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องช่วยกันนะครับอย่างที่เรียนว่าการจราจรเนี่ยจริงๆแล้วมันคือพวกเราทุกคนเป็นคนก่อให้เกิดขึ้นนะเพราะว่าเราคือคนขับรถใช้รถต่างๆอ่ะงั้นถ้าเกิดเราไม่ร่วมมือกันเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ได้หรอกงั้นในฝ่ายที่เราบังคับใช้กฎหมายอำนวยความสะดวกเราทำเต็มที่ในการก็ต้องช่วยกันรณรงค์นะฮะว่าดูกฎจราจรดูแลอย่าไปจอดนะฮะที่ห้ามจอดจอดแล้วเดินไกลหน่อย ก็ต้องทำเพราะว่ามันคือการดูแลส่วนรวมนะครับงั้นเดี๋ยวก็เราตั้งเป้าว่าต้นเดือนหน้าจะเริ่มลุยจราจรจุดฝึกแล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเรื่องห้ามจอดเรื่องอะไรเงี้ยนะแล้วก็รวมทั้งรณรงค์ซอฟต์พาวเวอร์เรื่องระเบียบวินัยจราจรต่างๆครับก็อันนี้ก็คงเบื้องต้นก็ต้องขอบคุณทางตำรวจมากเลยครับทุกทุกท่านแล้วก็จริงแล้วท่านผบชนก็ให้นโยบาย มาหลายเรื่องเลยท่านรวมทั้งผบตรด้วยนะก็เรื่อง safety zone เรื่องอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าความร่วมมือระหว่างหน่วยงานเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่ามันมีคนรับผิดชอบหลายหน่วยงานในในกรุงเทพมหานคร ครับแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ผลก็ช่วยกันนะครับพี่เจสันอันนี้สนิทกันมานานแล้วเก่งเรื่องจราจรมากครับ ส่วนเรื่องน้ำท่วมจริงแล้วปัญหาตอนนี้มีปัญหาคือนั้นไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่สถานการณ์คือว่าตอนนี้เราดูเขื่อนป่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยน้ำเยอะเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ก็มีการปล่อยเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ลงมาป่าสักชลสิทธิ์ก็จะลงมาทางก็เรียกว่าเป็นคลอง ที่ลงมาด้านใต้คลองสิบสามนะมีคลองที่แยกลงมาซึ่งมันมันจะเชื่อมกับคลองแสนแสบด้วยแล้วเห็นว่าตอนนี้น้ำในระดับคลองแสนแสบเริ่มสูงขึ้นก็เดี๋ยวเราต้องคุยเรื่องการจัดการกับทางกรมชลประทานด้วยเพราะมันก็จะลงมากดดันด้านล่างนะ แล้วก็จะทำให้พี่น้องฝั่งเนี้ยแถวลาดกระบังแถวหนองจอกมีนบุรีเนี่ยคงต้องระวังเรื่องนี้พอสมควรก็เดี๋ยวคงจะมีรายละเอียดเพิ่มให้นะเพราะว่านอกเหนือจากน้ำฝนที่ตกหนักแล้วเนี่ยยังมีน้ำที่มาจากทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งมีน้ำค่อนข้างเยอะเยอะกว่าปีที่แล้ว มากพอสมควรเลยนะครับก็จะผลกระทบว่าทำให้เราระบายน้ำออกอย่างตอนนี้เราลงมาด้านตะวันออกปุ๊บเนี่ยทำให้เราระบายน้ำออกไปทาง คลองพระองค์เจ้าชัยวชิตเจ้ามันก็จะมีกดดันต่อคลองประเวศและคลองประเวศที่ไทยก็ต้องออกไปทางสูบออกไปทางด้านนอกได้ก็ต้องไหลกลับเข้ามาในเมืองก็มากดดันแถวอย่างเมื่อคืนเนี่ยแถวอ่อนนุชแถว เฉลิมพระเกียรติอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นเรื่องต่อเนื่องกันก็เดี๋ยวภาพรวมเดี๋ยววันนี้ท่านที่ปรึกษาอาจจะเศษลงไปพื้นที่แถวมีนบุรีดูคลองแสนแสบก็จะเห็น นะเห็นว่าคลองแสนแสบระดับน้ำสูง ปลายๆนะก็คงได้รับน้ำมาจาก เขื่อนปราสาทชลสิทธิ์นะครับ โอเคก็เออเขาเรียกว่าคลองระพีพัฒน์เออเมื่อกี้จำไม่ได้คือประชาชนจะไหลมาทางระพีพัฒน์แยกใต้กับแยกตกแยกใต้จะลงมาแล้วก็มาเป็นคลองสิบสามลงมาด้านล่างมันก็จะมากดดันคลองแสนแสบเพราะมันเชื่อมโยงกันหมดนะระบบคลองนะจริงๆแล้วฝนไม่ตกก็จริงแต่ว่าน้ำมาจากที่อื่นด้วย อย่างที่บอกน้ำมีสี่ส่วนนะก็คือน้ำเหนือน้ำหนุนน้ำทุ่งแล้วก็น้ำฝน นะน้ำฝนเองหนักแล้วก็มีน้ำจากแม่น้ำเข้ามาร่วมด้วยโอเคครับเดี๋ยวจะมีการประชุมเรื่องกรุงเทพมหานครต่อ
อ่า
เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะว่าสถานการณ์เป็นยังไงครับก็ขอบคุณท่านตำรวจอีกทีครับเดี๋ยวลุยนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าประชุมทุกเขตแล้วเดี๋ยวทำแผนแล้วก็เดี๋ยวประกาศต้นเดือนหน้าลุยเรื่องจราจรกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมฮะและสิ้นสุดการประชุมในช่วงเช้านี้ฮะต่อไปจะเป็นประชุมของการวิ่งกันต่อไปนะฮะคุณผู้ชม
โอ้ ได้ครับ
วิ่งวิ่งวิ่งมาราธอน
ต้องดูยังไหม ขึ้นขึ้นจอได้ไหมเนี่ย
ซึ่งปัญหาน้ำท่วมก็ดู
ทุกคนรถติดนะ
ข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้
เดี๋ยวไปขึ้นก่อน
ในเว็บสำนักระบายน้ำนะฮะคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่สักครู่เดียวครับ
ดีๆนะเดี๋ยวค่อยจัดการปัญหา นี่อยู่จราจรหมดเลยนะเนี่ย